เดิม
อันนี้พอ พอ ครับพรุ่งนี้ขอไปเยี่ยมเปลี่ยนนายได้ไหม ทำไมพี่ไหม ผมจาน
คิดถึงคิดถึงคิดถึงอ่ะเลี้ยงไว้เลี้ยงมาเสร็จหมดละ
อ๋อไม่เป็นไรถ้าไปเยี่ยมก็เยี่ยมพร้อมผม
อืม
ไม่ได้ไม่ให้ใครไปเยี่ยมเดี๋ยว
นะไม่ได้ไม่ได้
ให้พักผ่อนไม่เยี่ยมเยี่ยมพร้อมกันเยี่ยมอย่างเงี้ยดีนะกลางวันเขาจะได้มี
ผักนะได้ทำกายภาพบำบัดได้เต็มที่
ของเขาจะได้ทำไปอย่างเงี้ยแล้วก่อนจะนอนเนี่ยมาเราก็มาเยี่ยมให้เขามีกำลังใจ
ไม่มีครับใช่ อดทนไว้อดทนไว้แค่อาทิตย์หนึ่งนะ เดี๋ยวพอบอกเดี๋ยวต้องย้ายไปอยู่ชั้นลอยเนี่ยบอกไว้ข้างล่างกันแหละเดี๋ยวเอาอะไรมาปิดตรงรั้วให้เขาเดินข้างๆเขาเดินข้างบนมันลื่นเดี๋ยวเดินข้างล่างนี่แหละให้เขาเดินข้างล่างนี่แหละใกล้ๆน้ำท่า อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงไว้ชั้นลอยกลางวันอยู่ข้างล่างก็ต้องอุ้มลงมาอีก ก็ต้องบอก FC นะครับถ้าจะไปหาต้องโทรหาพี่พรหรือว่า
ค่ะ
ทักมาก่อน
ไม่เป็นต้องเป็นเวลา
ใช่ต้องเป็นเวลา
แล้วไปเยี่ยมขอร้องนิดนึงถ้าไปเยี่ยมเนี่ยผมไม่ว่าหรอกแต่อย่างน้อยต้องมีเวลานิดนึงไม่ใช่ไปแช่กันอยู่3-4
ใช่
ชั่วโมง แล้วจะพอเราก็ทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
เพราะบริษัทมันมีพนักงานทำงานอยู่ไง พอไปแล้วก็
ขอเป็นเวลา
ต้องมาดูแลต้องอะไรเงี้ย
แล้วก็โทรบอกแค่นั้นเองไม่ว่าไม่มากไม่ได้หวงแต่คือว่าไปเป็นเวลาบางทีไปกลัวจะไม่อยู่ด้วยบางทีเดี๋ยวเป็นนายอาจจะออกไปกับลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าจะไปจะอะไรก็ทักบอกกันนิดนึงแล้วก็ไปเป็นเวลานะครับไปก็
ไม่ได้หวง โทรไปก่อน
แบ่งๆกันนะครับแบ่งๆกันอยู่แล้วอยู่เป็นชั่วโมงก็ไม่ไหวนะครับเพราะต้องทำงานนะครับเราไม่ได้ นั่งอยู่กับเป็นนายตลอด เนาะ เหมือนเดิมครับผมนั่งพูดเป็นนายหลับ เสื้อจะทำครับหลายสีหน่อยนะครับ
เลิกสั่งนะไม่สั่ง
5,000แล้วครับผม
อืม
อ่ะพอบอก 5,000 สะดุดตัว
ตกใจ ยังไงลูก
จามจามจาม
ไม่ไหวไม่ไหวขอหน่อยขอหน่อยเริ่มพีละเริ่มพีละ
นะ
นะ
ยังไง
จ้องทางหวาแล้ว พุ่งพรวดเลย
ยังไงลูก
หาทางออกหาทางออก เพียมั้งก็ ไม่ถึง20นาทีนะครับ 1,100,000 ใจแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ เนาะไม่ห่วงไม่ห้ามนะครับไม่ห่วงไม่ห้ามแต่ไปเป็นเวลาแล้วก็ เวลาที่สมควรนะครับเพราะว่าไปขับก็เยอะนะ แบ่งไว้เยี่ยมไปแปะบ้างก็ได้ครับ
เน่เน่
มอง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 
เน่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 คุณสมชาย
ขอโทษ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 
ไม่จะเหลาอยู่นะคม
นี่ แต่วันนี้เราไม่หนีออกนะครับเดี๋ยวอุ้มไปส่งเลย อุ้มไปส่งเลยอุ้มไปส่งเลยแล้วตอนนี้นะครับจะว้าวุ่นกันละ
ไม่หรอกให้เขาชินอย่างเงี้ย
ชินเนี่ย
เวลานี่เดี๋ยวเราจะมาหาเขา
นะครับ
ระยะหนึ่งแล้วก็นอนสบาย เหมือนอยู่บริษัทเราไม่อยากไปหาเขาบ่อยๆบ่อยๆนะ เขาอยู่เขาก็ได้ชินอยู่อยู่ในพรอยู่กับตาย เยี่ยมเป็นเวลา สักแป๊บนึง ถ้านอนเราก็กลับ
เอาอย่างเงี้ยปักตะกร้าอย่าปักไม่ปักตะกร้าครับไม่ปักตะกร้าเพราะว่า
มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มครับต่อเอาเปรียบนะครับทั้งคนอื่นเอาไปปักด้วยอะไรด้วยเราจำนวนมากไม่ได้ไม่เอาเพราะว่าเราเงินบุญนะครับจะไปแบ่งคนนู้นคนนี้มันไม่ถูก นะครับเอาไปทำบุญนะครับ ที่เห็นว่าทุกคนอยากได้ทุกคนอยากให้ทำนะครับก็จะทำให้เดี๋ยวพี่ท๊อปออกแบบให้เสื้อสวยๆอยากได้เก็บไว้ตุ๊กตาอยากได้เก็บไว้ลายเป็นเก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึกเราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันข้างหน้าเป็นไงก็อยากให้ทำเก็บไว้กันแค่นั้นเอง
แต่ตุ๊กตาเนี่ยต้องเนี่ย คุยแล้วจะเข้าไปคุย เรื่องแบบขนเรื่อง สีเรื่องอะไรเนี่ยโทนสี แล้วก็แต่หน้าตาเขาโอเคอยู่แล้วหมา น้อง เบนนายหน้าเขาจะมีเอกลักษณ์
ครับดูง่ายเห็นปั๊บก็รู้เลยเป็นนาย
ตัวก็ไม่สูงตัวเตี้ย
แนวยาวๆแนวยาวๆกระทัดรัดครับ
เอาแบบไม่ใส่ฐานนะ
ครับไม่เอาพี่เอาไปตุ๊กตาดีกว่าเอาตั้งโชว์ไว้ตั้งนอนกอดดีกว่า
ใส่ฐานแค่นานเน่า
โอ้ไม่ไหวครับไม่หรอกจะเล่นไปเล่นมาฐานไปทางตุ๊กตาไปทางไม่ไหว เอาเป็นตุ๊กตานิ่มๆจับแล้วนิ่มมืออะไรอย่างเงี้ยครับขนนุ่มๆ
จริงๆแล้วก่อนมาสั่งทำนะ ก็ดูว่าแม่ๆหรือ FC เนี่ยอยากที่จะ สั่งเราจะได้รู้จำนวนเนี่ยนะ
เป็น pre-order แล้วไหมนะ
เราจะได้รู้ว่า
ทุกอย่างอยากให้เป็น pre-order นะ
เราจะสั่งว่าทำกี่ตัวเราให้ทำตัวอย่างออกมาก่อนว่าเป็นอย่างนี้ เห็นตัวอย่างแล้วชอบปุ๊บเราจะได้โอเคใครอยากสั่งกี่ตัวยังไงอะไรก็ว่ากันไป
อยากได้ไปกอดจะเป็นตัวใหญ่ก็ลองคิดกันมาถ้าเป็นตัวเอาไปกอดก็จะเป็นตัวเท่าตัวจริงอะไรอย่างนี้ก็อีกราคาหนึ่งก็ลองดูกันนะแต่ไม่ปักตะกร้าไม่เอา
ปักตะไคร้ดีกว่า
ปักตะไคร้
เอ๊ะ โทรหาไทยพรุ่งนี้กี่โมง
ครับ
ที่จะไปรับ
อ๋อหมอลูกพี่บินแน่แน่ ใจคอเจ้าพ่อเขาเลยเหรอ
อะไรนะ
เขาเจ้าหมอนลูกพี่บินเหรอ
หมอน
เจ้าหมอนลูกเท่า เจ้าเท่าตัวจริงเลยอ่ะ
<laughs>
โมเดลตั้งโชว์
จากเมื่อกี้
ได้
ลูกพี่ครับลูกพี่ครับพรุ่งนี้กี่โมงครับ
นี่เห็นหน้าลูกชายผมนะ ผมถอยมาหน่อย
นัดไปถึงครับ 11 โมงครับแล้ว
คุณนายเป็นนายไม่ออกแต่ว่าคือเขาจะออกวันนี้ก็ไม่ออก
มี location ครับ
เก็บไข่
ได้ครับ
ลูกออก
ครับครับ
พวงกุญแจ
พรุ่งนี้ก็มี4 คนครับเท่าเดิมครับ เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองก่อนลอง
ครับ
pre-order ก่อนเหมือนเสื้อเราจะได้รู้ว่าต้องทำจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
นะบางคนอาจจะ
11 โมงครับพี่ เดี๋ยวเราพี่ไทยส่ง
เราก็เห็นใจ
เริ่ม 9 โมง
เราพี่ไทยส่งพิกัดเราเหรอ
อาจจะมีเล็กๆให้สำหรับคนทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูพี่ท๊อปกันดูพี่ท๊อปกัน
เริ่ม 9
อยู่ตรงไหนครับพี่เดี๋ยว
นะ รักแต่เราไม่อยากให้เดือดร้อนนะครับเอาที่ว่าสบายใจ
ของสมุทรสาคร
เนาะ
เราพี่ไทยส่ง location มาครับ
ไข่สองลูกไข่คืออะไรเอาไข่เนี่ย
แปดแปดไงแปดแปดไง
เดี๋ยววันที่15นะไม่เดี๋ยวต้องรู้ว่าโหลจะมาหา
ถึงโรงพยาบาลไหม
เจ้าพ่อถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือว่าเจ้าพ่อจะกลับบ้านนะเดี๋ยวดูมาดูกัน หมวกด้วยหมวกด้วย
พวงกุญแจด้วยครับบอก
กุญแจหมวกเอาหมดเอาทุกอย่างเลยใจคอจะเอาทุกอย่างนะ
ผ้าห่มด้วยกระเป๋าผ้า เอา
เอาตุ๊กตาก่อนตุ๊กตากับเสื้อก่อน
เป็นธีมเป็นธีม
เอาที่อยู่อะไรที่ติดตัวกันแล้วได้ทุกวันเสื้อเราใส่ได้ตลอด
หลับปะลูก
ก็
ตุ๊กตาสามารถนอนกอดได้ทุกคืนเอาแค่นี้ก่อนแก้ว
หลับปะลูกหลับหลับ
เอาไปอาจจะร่วงแตกกุญแจอาจจะร่วงหาย
หลับไหมลูก
นะ เอาที่อยู่กับเราก่อนนะครับ
โอ้หลับไม่หลับ
นะ
ถุงผ้า
กระเป๋าผ้า
แหมอะไรนะ เกิดเดี๋ยวจะเปิดกิฟต์ช็อปเลยนะครับถ้าลองกันขนาดนี้แล้วก็ มีแก้วเยติด้วยแหมแรงแรง ถ้าใครสนใจในแบรนด์ของพี่ท๊อปอาจจะมีเสื้อยืดด้วยนะ
เป็น
พี่ท๊อปเคยคิดอยู่อยากทำเสื้อยืดแบรนด์ตัวเอง นะ
เดี๋ยว28ไปเจอกันตลาดนัดเปลี่ยนนาย
ตลาดนัดเปลี่ยนนาย28เจอกันครับ
28 นะครับ
นิมิตใหม่นิมิตใหม่
64
เข้าจาก
นี่พี่ใหม่เท่าไหร่นะ60เท่าไหร่
64
64ไหมเท่าไหร่
หกนี่เรา60 68แล้ว 64
ถ้า เข้ามาจาก
64
64ครับพี่
ลำลูกกาประมาณกิโล
ก่อนเข้าโรงพยาบาล
ก่อนถึงโรงพยาบาลก่อนถึงโรงพยาบาล
วันที่28วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ
28 ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวชิรลงกรณอินทรเทพวรางกูล
อืม
วันที่28นะฮะเราจะเหมือนเดิมนะครับแต่เราจัดกิจกรรม คือให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้าไปทานอาหารฟรีนะครับเราจะมีอาหารตั้งแต่ ช่วงกลางวันนะครับจนถึงเย็นเลยนะครับ ทุกอย่างหมดนะที่นั่นเราจะมีประมาณเป็นซุ้มๆเป็นแบบเต็นท์ประมาณนั้น 30-40 เต็นท์นะครับแล้วก็เช้านี้6 โมงเช้าเราจะมีให้กับพี่น้องแท็กซี่นะฮะ เข้าไปรับ ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับแล้วก็พร้อมปัจจัย5ใบแดง 1,000 คันนะ
1,000 คัน 5 ใบแดง1ใบม่วง5 ใบแดง1ใบม่วงประมาณนั้น
1,000 คัน แล้วก็
นะครับ แล้วก็
28 กรกฎาคมนี้นะครับ
28 เดือนสิ้นเดือนนี้ครับเดือนนี้เดือนนี้
ผมตั้งชื่อเขาแล้วว่าตลาดเปลี่ยนนาย
ตลาดเปลี่ยนนาย
64/4
64/4 นะครับ
64/4
ถ้าใครไม่รู้ลองสำรวจอยู่ข้างสถานีปตท.
ปตท
อยู่ข้างสถานีปตท.เลยจะมีเต็นท์รถอยู่แบงค์ใครวิ่งผ่านตอนนี้เป็นลานกว้างๆเลย นะ
NJ Auto Speed ค่ะ
จะมีอย่าไปพูดเดี๋ยวเราโปรโมทของเขา
ไม่เอาเจอแล้ว
เข้ามาหน่อยเดียวจะเห็นลานกว้างๆเลยเห็นลานกว้างๆนะครับลานปูนกว้างๆนั่นคือตอนแรกตั้งใจจะทำโรงทานแต่วันนี้ก็ได้ทำนะครับวันนั้นจะเลี้ยงทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้า
ดูแบบ
เย็นเลยนะครับเราจะทำซุ้มอาหารเลี้ยงแล้วก็แจกแท็กซี่ด้วยนะครับพี่ๆแท็กซี่นะครับเดี๋ยวผมต้องตอบคำถามอีกทำไมต้องเป็นแท็กซี่ นะครับเพราะแท็กซี่เราก่อนออกจากบ้านต้องมีต้นทุนค่าแก๊สค่าเช่าแน่นอนนะครับนั่นคือสิ่งที่พี่ท็อปอีกเนี่ย
แต่แท็กซี่คนแท็กซี่รวยๆเขาคงไม่มาเอาหรอก
แบบเขาก็แบ่งให้แท็กซี่จนๆใช่
นะก็จะเอาแท็กซี่ก็คือหาเช้ากินค่ำ นะ
จบ
แล้วมันมีแท็กซี่ดีก็มีบางอย่างเงี้ยวันพระใหญ่บางทีเขาวิ่งรถเขาไม่เอาตังค์นะ
นะครับ
<coughs> ไปส่งพี่น้องประชาชน บางคนป่วยบางคนเจ็บอะไรเงี้ยเห็นว่าเป็นพิการอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอาตังค์ นะครับ ตาตุ๊ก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 มีไม่ถึงนะแล้วตุ๊กตุ๊กกว่าจะขับจากนู่นมานี่โอ้โห
โอ้ ลงเที่ยวอยู่กรุงเทพ
อันนั้นเราก็เขตกรุงเทพกันนะ
ครับ
นิมิตใหม่ก็นะกทมกันนะแต่
เลยต่อปทุม
เลยไปนิดนึงก็ออกเส้นปทุมนะ
64/4
ใครสงสัยครับทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจะโพสต์อยู่แล้วก่อนนะ
พี่ ผมตะคริวกินแล้วครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตขยับ
คิวตะคิว แล้วไม่กระดกหัวด้วยนะลักษณะสบายจัด ไม่
โอ้โทษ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 
โอ้ ไม่เป็นไรโอ้นอน
โอเคโอเคโอเคนอนต่อนอนต่อ
นะ
โอ้ โอเคนอนนอน
นี่ทำไมป่วยนะ
นอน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  บุ๋มเลยมันนอนอ่ะดูดิ ขาบุ๋มเลย
แต่ผมว่าวันนั้นเป็นนายเนี่ยน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว28
โอ้ยออกแล้ว
ออกแล้วนะครับ
ผมมีเงินมากขนาดได้ให้อยู่ถึง20
<laughs> ครับถ้าพี่ท็อปไม่ไหวนี่แม่แม่ไหวไหม
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเราเอาเพียงคำว่าพอดีพอดีพออย่าไปอะไรมาก
แม่รอเสียบอยู่ ครับ นี่ฮะ
เพราะเราก็ดูแลกันได้นะกายภาพเราถ้าเรารู้ว่าต้องทำอะไรยังไงเราก็ทำกันเองได้
ฟังนะครับ นี่ครับ
แต่เขาอยู่อบอุ่นดีกว่าเนาะอยู่เดียวได้แล้วลูก หลับเขาลูกหลับเขา
แม่ช่วยกันค่ะแต่ยังนะครับยัง พี่ท็อปยังไหวอยู่ไม่ต้องแม่ใจเย็นแม่เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอย
ออนไลน์ใช่
support ก็พอนะครับไม่ต้องยังไม่ถึงขนาดนั้นใจเย็นๆ
ยังไม่ถึงกับปาราชิก
อะไร อะไร
ยังไม่เกม
ยังไม่ปาราชิก
นะครับยัง ช่วยกันได้ช่วยหมายถึงว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะครับช่วยอย่างอื่นก่อนนะครับ เสื้อเป็นนายของที่ระลึกของลูกชายคุณเก็บไว้นะครับเดี๋ยวพี่ท็อปทำออกไปให้นะครับไม่มีตัวจริงก็เดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปนะครับ อยากได้เท่าตัวจริงก็อีกราคาหนึ่งหรือเอาไปที่ระลึกไปตั้งโชว์ไว้ก็อีกราคาหนึ่งแต่จะมีชื่อเปลี่ยนนายแน่นอนที่คอ หรือว่าตรงไหนเดี๋ยวดูพี่ท็อปออกแบบอีกทีรอก่อนนะครับ รอฟังครับเพลิน อยากได้ตุ๊กตามากอดได้เดี๋ยวดูให้ครับดูให้พี่ท็อปออกแบบเดี๋ยวไปหาร้านออกแบบสวยๆก่อน
สบายใจ
นะครับตุ๊กตา
สบายใจ จ้า
เราต้องจดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ได้เดี๋ยวไปเจอปลาโป่งไม่ได้อันตราย
สบายใจ ใช้ชื่อลูกเลยนะ
ไม่หลับนะไม่เชื่อหรอกนะ
ตลาดเปลี่ยนนาย จากที่แปลที่เราทำเพื่อ วันไหนยังไม่มีวันนักขัตฤกษ์ที่ดีแล้วก็อาจจะใช้ตลาดนั้นเป็นตลาดนัดอะไรเงี้ยเจอกัน
อืม
แล้วก็อาจจะให้คนที่อยากจะขายของ
อื
แต่เป็นแบบพวกเปิดท้ายเอาของมาขายอะไรประมาณนี้นะ
ม ครับแล้วก็
เข้าให้มาเข้าฟรีนะมาขายฟรีได้เลยนะ
อยาก
ตรงนั้นอาจจะมีน้องเปลี่ยนนายอยู่ตรงนั้นเป็นเพราะว่ามี
ใช่
ผมซื้อบ้านน็อกดาวน์มาไว้หลังหนึ่ง เผื่อจะเอาน้องตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังจะซื้ออีกสองหลัง
ดีนะเหมือนเอา
ให้ติดกัน
meeting แล้วก็เอาของมาขายกันเปิดตลาดกันเองแล้วก็เราประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวด้วย
เปิดตลาด
มีของใคร
28เนี่ยไม่แน่เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังติดต่อทางท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับว่ากลางคืนเย็นๆอาจจะมี
โอ้โหแจ๋วเลยพี่นะ
คอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ต
ที่ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ
นะครับ
สะดวกสบายห้องน้ำก็มี
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทำไว้เรียบร้อยนะครับเพียงพอถ้าไม่พอเดี๋ยวเราหามาเพิ่ม <laughs> เพียงพอแน่นอนสำหรับห้องน้ำ เราไม่ให้ไปยืนชี้ข้างกำแพงแน่นอนนะ
นิมิตใหม่ซอย
64/4 ครับ
64/4 นะ
64/4 เข้าจากลำลูกกามาประมาณกิโล นะสามแยกนะครับแม่ประมาณ
ก่อนถึงบางประชา
ก่อนถึงอยู่ซ้ายมือเลยครับเข้ามาปุ๊บเห็นลานว่างๆเลยเนี่ย
ประมาณ
ถ้ามาจาก มีนบุรีหลายกิโลหน่อย ถ้ามาจาก
ประมาณ15 โลนะตรงแยก
มาจากมีนบุรีจะไกลนิดหนึ่งถ้ามาจากลำลูกกาจะใกล้หน่อย
ต้องขับรถกลับรถปุ๊บตีซ้ายเลย
มันอยู่ที่เอาตรงกับรถพอดีไม่ต้องห่วงเรื่องการจราจรเรามีคนดูแลแน่นอนนะครับ
เดี๋ยว ถูกต้องแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ติดขัดรถไม่แน่น
ก็ตลอดมันไม่ อะไร ไอ้นี่ขัดตลอด
เช้าเลยมีปลาตั้งโก น้ำเต้าหู้
อันนี้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงนะ
เลี้ยง
โจ๊ก
เลี้ยง เดี๋ยว นะเดี๋ยวมีโรงทานก็เป็น โรงครัวของมูลนิธิร่วมกตัญญูนี่แหละนะ
ใช่ต่อไปเราจะทำอะไรเราก็จัดตรงนั้นละ
นะ
จัดตรงนั้นละลงทาน
โรงทาน
แจกของแจกอะไรก็ตรงนั้น
ใช่ สะดวกเราไม่ต้องไปพึ่ง ขอใช้สถานที่ใครนะครับไม่ต้องทำไม่ต้อง
เกรงใจเขาด้วยนะเราก็ทำของเราดีแล้วที่บอกจะตั้งใจจะทำโรงทานเนี่ย
เกรงใจ ครับ
ที่เราบอกถ้าโรงทานแล้วมันก็คือพลิกตายตัวไปหรือว่า อยากจะทำอะไรเราก็จะสามารถเนรมิตมันได้
ครับ
อะไร
อย่างเงี้ยเราก็กางเต็นท์เอาแล้วก็มีอะไรที่สามารถที่บังแดดบังฝนบังลมได้
ครับ
แล้วก็ถ้าหน้าหนาวเราก็อาจจะมีเขาเรียกว่าลาน
ลานคอนเสิร์ตฟังเพลงมีหญ้ามีอะไรบ้าง
มีเพราะว่าเราผมขอเรื่องการขายแอลกอฮอล์
อืม
จะ มีสิงห์มานะมาเป็นลานแล้วก็
อืม อืม
มี เปิดท้ายตอนกลางคืนเพราะเรามี เสาไฟส่องสว่าง
ส่องสว่างครับส่องสว่าง
เสาก็เล่มเลย
ครับไฟเพียงพอห้องน้ำเพียงพอนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปมาสัก 3-4 ปีที่แล้วผมจะพูดถึงเรื่องนี้ที่จะทำโรงทานเนี่ย
ใช่ผมเคยได้ยินครับพี่พูดอยู่นะพี่พูดอยู่ว่าเอา
คือตรงนี้เลยแล้วตอนนี้มันเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้แบบก่อเป็นโดมแบบใหญ่เป็นโล่งๆไปก่อนถึงเราจะทำอะไรแล้วก็
อ่า อ่า
แต่งเอา
รอเลยรอเลยเอาเป็นว่าเป็นเหมือนงาน
สื่อสารเอา
meeting น้องเป็นนายไกลๆนี่แหละ นะมาใครอยากไปไอ้แฟนคลับอยากไปเจอไปที่นั่นเลยเดี๋ยวปักหมุดไปให้เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะเดี๋ยวผมไปปักหมุดไว้ให้
ไปตอนนี้เจอทิศ
นะไปงานตอนนี้จะไปจะเจอคนเฝ้าอยู่คนเดียวตัวเตี้ยๆหน่อยนะครับอย่าตกใจ ลงจากบ้านมาอย่าตกใจนะครับคนเฝ้า
นี่เราจะหาง่ายเพราะเดี๋ยวเราจะเอารถ
ได้
รถบ้านนะครับแต่ลูกพี่หัน
บ้าน รถ คอมมานโด
ออกเลยหันอุ๊ย
รถคอมมานโด
<laughs>
เออไม่อ่อนเลย
ไปตั้งไปจอดไม่นั่นจะได้รู้ว่าโอเคนี่
รถบ้าน
ที่ตรงนี้
เสียเปิดตลาดใช่เสียเดี๋ยว meeting ที่นั่นเลยนะอยากให้ meeting นี้นะเดี๋ยวจัดให้มากันด้วยนะครับมากันด้วยนะครับ นะอย่างน้อยก็ไปทานอาหารของเสีย
ตลาดเปลี่ยนมา
ลาบเปลี่ยนนายน้ำตกเปลี่ยนนาย
เนื้อแดดเดียวเปลี่ยน
เนื้อแดดเดียวเปลี่ยนนายไม่ได้มีอะไร
เนื้อหมูนะ
นะ
ทำพริกเปลี่ยนเลย ที่วันนี้คุยกันเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวมีแน่นอนนะเดี๋ยวมีแน่นอน ภาคที่ดอนเมือง นะครับไป meeting กันได้ meeting กันได้นะครับแต่เป็นนายต้องดูว่าเขาแข็งแรงไหมถ้าไม่แข็งแรงเราก็ต้องนะครับ
พอพักให้ดีดี
ก็เวียนเวียนกันเข้ามาทักทายแล้วกันนะครับก็ไปหาอะไรกินแล้วก็เวียนเวียนมาทักทายแล้วกันนะ ฟังเพลินนะฟังเพลิน ลักษณะ
โดนตาเหลือก
เหลือแต่ตาขาวแล้ว นอนหน้าหมันไส้มาก
ตาเหลือก
นอนฟังนี่เสียไม่ได้เป็นแค่เจ้าของบริษัทแต่กำลังจะเป็นเจ้าของตลาด
ตลา
กำลังจะเป็นเจ้าของตลาดเลย
ดเปลี่ยนนาย แต่พูดกี่ครั้งเราก็ขอบคุณจริงนะขอบคุณโรงพยาบาลทองหล่อ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาต้องขอบคุณโรงพยาบาลคีรีเพชรนะ
TDPS
เพราะว่า กลับมาน้องเป็นนะน้องเป็นนายกลับมาระบบในการขับถ่ายดี
ดีครับ
นะฉี่เชอดีอึดี
กินได้
ทุกอย่างเลยกิน ขยันกิน แล้วก็โอเคระบบอะไรดีนะแต่เจ๊เดียวว่า เขา
เป็น
ไม่มีแรงตรงด้านขานั่นเองนะมาที่เนี่ยเราก็หวังว่าโอเค
เส้นประสาท
น้องจะพัฒนาไปในการสิ่งที่ดีโรงพยาบาล ทองหล่อนะครับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อที่พระราม 9เนี่ยนะครับก็ ทำให้เรารู้สึกโอเคเรามีกำลังใจในการสู้กับน้อง นะครับเพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ดูแล้วก็ ไม่แพงนะครับสมน้ำสมเนื้อแล้วก็เรื่อง ค่าลูกเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นก็โอเคนะครับก็ การที่ช่วยเหลือน้องด้วยเขาบอกว่าเห็นน้องนี่เขาให้รถเข็นเลยนะ1 คัน
อืมครับ
ให้ผ้าซับให้ทุกอย่างเลย นะครับก็ ให้เป็นแบบปิดด้วยนะแบบเอาน้องเข้าไปข้างในเนี่ยเข็นไว้ไหนก็ได้ ขอบคุณนะขอบคุณมากนะครับ หมอบีมนะครับที่ดูแลด้วย ก็หมอโอ ผมชื่ออะไร เรียกเดี๋ยวพลาด นี่เขาหลับเลย
เดี๋ยวตาขาว
ใช่ใช่ครับตาหลับหลับอย่างเงี้ยหลับ
ไปข้างใน
อย่างนี้สบายไม่หลับ
กินอาหารเสร็จ
มีคนเขาบอกว่าแล้ว จำนวนเงินที่ได้จากการวิ่งนะครับต้องรอใช่ไหมพี่
รอสิงหาครับเพราะว่าทุกคนจะรู้พร้อมกันผมก็ยังไม่รู้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้จริงๆอันนี้สาบานได้ไม่มีใครรู้จริงแม้แต่ตัวพี่ไทยเองก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้ครับ มัน ต้องเป็นแบบเรียกว่าเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยเดี๋ยวเข้านั้นเข้าไปที่ธนาคาร
นะ
เราจะไลฟ์สดขอจะไลฟ์สดเลยว่าโอเคเปิดพร้อมกันว่าเท่าไหร่ยังไง นะครับเราจะไม่มีเพราะว่าบัญชีนี้จะไม่มีการเบิกนะครับ ไม่ได้เบิกเลยแม้แต่สลึงเดียวนะครับ เราจะรู้ว่าโอเค ว่าบัญชีนั้นมีอยู่เท่าไหร่นะ
รอเจอพร้อมรู้พร้อมกันนะครับผมก็ไม่มีใครรู้พี่ท๊อปก็ไม่รู้พี่ไทยก็ไม่รู้เพราะเขาเปิดเสร็จแล้วเขาไม่สนใจเลยครับเขาปล่อยให้
ไม่รู้
มันระบบมันจัดการตัวเองแล้วเดี๋ยวถึงเวลา
แล้วเขาจะปิดเลย
ปิดเลยจบเลยปิด
เขาจะปิดเลยระบบปิดเลยแล้วก็จะโอนเงินทั้งหมดที่ได้
คือ
เอามาที่ ไทยพาณิชย์นะของผมเพราะว่า ต่อไปนี้ก็เป็นระบบ ในการสร้างก็จะเป็นระบบของผมที่จะต้อง ดำเนินการสร้างต่อ นะครับเขาก็โอเคหมดหน้าที่
นี่คือระบบนะครับแล้วก็ธนาบัญชีบุญที่ผมบอกอะที่ทุกคนเก็บไว้นะครับได้ตลอดนะครับเพราะว่ามี อยากจะซื้อหญ้าซื้อฟางให้กับวัวควายที่ฟาร์มแห่งศรัทธาของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ใช่เพราะว่าหนึ่งมีคนเอามาให้
ก็ได้เลยนะครับ
เราเลี้ยงแต่ไม่ได้ เพราะผมเองก็ไม่ได้เรียกร้องค่าหญ้าค่าฟางบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเมื่อเขาบอกว่า เอาไปที่อื่นเขาก็กลัวว่า
เราไปเชื่อ
จะโดนฆ่าอาจจะไปโดนขาย
เชือด ครับ
เขาก็เลยรู้สึกเอาไว้ที่เรานี่ฆ่าปุ๊บ เราไม่ใช่ฆ่าปุ๊บเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยด้วยมันมี บางทีมันก็อยู่นานบางทีก็แก่บางทีก็ ชนกันบ้างแล้วก็เจ็บ
ล้มไปครับ
ล้มแล้วก็ เสียชีวิต บางทีก็เรื่องโรคเนี่ยเราพยายามที่จะฉีดพวกเท้าเปื่อยปากเปื่อยนี้ตลอดทุกๆปี แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวกับวัวควายเนี่ยเพราะว่าปศุสัตว์เนี่ยเข้ามาดูอยู่แล้วเพราะเราให้ปศุสัตว์ไปใน100 กว่าตัวนะครับเมื่อประมาณสัก4 ปี 5 ปีที่แล้วให้ไป100 กว่าตัวแล้วก็เรียกชาวบ้านมา สาบานนะครับเมื่อรับไปแล้วห้ามฆ่าห้ามขาย ห้ามอะไรทั้งหมดนะครับ เราเสียปุ๊บเราฝังเลยฝังแล้วกบฝังกบตัวไม่มีเอ้ย วัวตายมาเอาไปชำแหละไม่ฆ่าไม่เอา
ชำแหละ ชำแหละไปชำแหละชำแหละแมว
เพราะฉะนั้น
ฝังคือฝัง
ทุกคนในบริเวณแรกนั้นเนี่ยแม้แต่ในกรุงเทพ บอกเนี่ย ถ่ายวัวควายมาจากโรงฆ่าสัตว์แล้วไม่รู้จะไปไว้ไหนแต่ให้วัดก็เป็นภาระของวัดเอาไปให้มันก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสบายใจ บอกเอามาที่ผมเลยก็ได้แต่บางคนเขาก็เข้าใจนะบางทีเอาวัวมาให้ 4-5 ตัวเขามอบเงินไปเลย 20,000 30,000บอกนี่ไว้
ซื้อหญ้าซื้อฟางครับ
ซื้อหญ้าซื้อฟางเพราะอย่างนั้นผมก็ต้องมีคนงานอยู่ประมาณ5 คน ที่คอยดูแลก็ต้องมีเงินเดือนทุกคนนะครับ
คนนะครับ
เงินเดือนก็ต่ำๆก็หมื่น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 ทุกคนนะครับ แล้วไหนจะค่า น้ำมันตัดหญ้าไหนจะค่ารถน้ำมันรถ
น้ำ น้ำมันน้ำมันรถ
รถไถ
แล้วก็
บี
อย่างครับฟางนี่ผมสั่งอยู่2 เดือนสั่ง2 เดือนทีก็ประมาณเกือบ60,000นะพันก้อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ก้อนหนึ่งตกประมาณ28 บาท30 บาทเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ยิ่งหน้าฝนนะ45 บาทต่อก้อน พันก้อนก็45,000นะครับบางทีมันมากกว่านั้นบางทีเพิ่มมา52 บาทเนี่ยเราไม่เอาก็ไม่ได้เพราะมันหน้าฝนฟางมันหายาก เนี่ยเขาจะฉวยโอกาสตรงนี้ตอนที่ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะรู้เลยว่าบางทีโกดังเราเนี่ยบางทีมาอัดได้เต็มที่ก็ไม่เกิน 2,000 แต่บางที เอามา 2,000 เนี่ย ไอ้ข้างในที่เข้าไปมันจะเริ่ม ลามันจะเป็นลามันจะอะไรเงี้ยควายก็ไม่กิน
เราจะมาซื้อโต๊ะให้ครับ
มันก็เลยต้องมา1,000โอเคไม่เกินสักเดือน2 เดือนอย่างเงี้ยโอเคถ้ายิ่งหน้าฝนอย่างนี้นะ ฟางแพงจริงแต่หญ้ามันเยอะ เราก็จะอาศัยคนเนี่ย
ไปตัด
ไปตัดเอาแล้วขนมาเท2เที่ยววันละ2เที่ยวก็ประมาณ
ก็ต้องมี ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าทั้งน้ำมันรถทั้งน้ำมันตัดเครื่องตัดหญ้า
มีค่าน้ำมันรถ ทั้งหมดกับเชื้อเพลิง
นะครับเราก็ ต้องขยันนะนิดนึงถ้าหน้าฝนเนี่ยโอ้โหหญ้าเยอะหญ้าในฟาร์มก็เยอะเพราะฟาร์มมา17ไร่นะ
เขาบอกไปซื้อฟาร์มที่ราชบุรี
แล้วขนส่งมาอีกนะโลจิสติกอย่างนี้โอ้โหขน ผมไปต่อนู่นเลยนะไปถึงสุพรรณบุรีเลยนะ
สุพรรณบุรีเลยนะไม่ใช่แค่ราชบุรีนะ
ผมไปติดต่อขนาดสุพรรณบุรียังก้อน35 บาท
อืม
35 บาทยังไม่รวมค่ารถค่าน้ำมัน
อืม
แล้วมารวมเสร็จแล้วตกแล้วประมาณค่ารถค่าน้ำมันตกอีกประมาณเกือบ 6,000 6-7,000 ก็ เท่าเดิมเหรอ40,000 กว่าบาทเหมือนกันนะ
ครับ อืม
มันก็เลย มันเป็นอย่างเงี้ย ใครเลี้ยงเนี่ยจะรู้เลยว่า แต่ฟางต้องฟางสดนะเราจะดูฟางมาเพราะว่า
อืม
เลี้ยงเขาจะรู้ว่าเนี่ยเพิ่งตัดเนี่ยเพิ่งตัดไม่เกินเดือน2 เดือนเนี้ยโอเค แต่ว่าอยู่นานๆแล้วจะรู้เลยฟางมันจะเริ่มกรอบเริ่มแบบเป็นลาอะไร พอออกมาให้ วัวควายกินก็ไม่กิน
อยู่วัฒนานครครับ
อ
สระแก้ว
ยู่ไม่ใช่วัฒนาอยู่ท่าเกวียน
วันนั้น ท่าเกวียนแต่เข้าทางวัฒนานครใช่ไหม
ตำบลท่าเกวียน
ก่อนเข้าทาง
อำเภอคลอง
คลองหาดเป็นอำเภอคลองหาดติดต่อวัฒนานคร
แล้วก็
ได้เป็นคลองหาดคลองหาดนะ
ขึ้นถ้ากดไป Google เนี่ยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ฟาร์มแห่งศรัทธา
นะครับวันนั้นเสียโอ้เสียดายเพราะว่าเรา
เวลา
ออกจากงานขาวดำดึกไปหน่อยพี่ท็อปอยากจะพาไปดูผมไม่บอกโอ้โห
ตอนนี้ควายก็ประมาณสัก70 กว่าตัวแล้วก็วัวอีกประมาณ ควายประมาณ60วัวประมาณ70 กว่าตัว
อืม
ก็อยู่ตอนนั้นมีพี่เจ้าของกระเบื้องโอฬารนะ
ครับ
เขามาปูกระเบื้องให้หมดเลยฟรี
อืม
ตอนนี้ทำใหม่ๆทำฟาร์มแห่งศรัทธาใหม่ๆโอ้โห
อืม
บริษัทโอฬารเนี่ยกระเบื้องฝากไว้ก่อนเธอโอฬารนั่นแหละมาทำให้เลย
อ่า <laughs> ลิงไอ้แป๊ะไม่ทัน
10นั่นแหละทำทั้งหมดเลยเราออกแบบว่าทำไงอะไรเงี้ยแล้วก็ ใช้รถมาทำเสาตีเสาไม่ให้วัวควายออก แต่ตอนนั้นน่ะ เราก็เอาวัวควายออกไปกินหญ้ากินอะไรตลอดข้างนอกแต่ตอนหลังปัญหาคือไปกินของชาวบ้าน เขาผักปลูกอะไรโอ้โหเราเสียตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ไม่ไหว ก็เลยต้องกักบริเวณห้ามออก
พี่ครับเขาถ้าบอกพ่อพ่อคอลูกคอเป็นนาย
อะไรนะ
เขาบอกคอหัก <laughs> ดูท่า